เอาละครับ โอ้โห ต้องบอกว่าแมตช์นี้ครับ ชัยชนะของสยามฟลายเออร์ที่เขา มันจำเป็นมากๆครับ เพราะว่าถ้าเขาชนะได้เขาโยนความกดดันไปหาทางแบงคอกฮีททันทีครับ
รวมใจกันเล่นเพื่อแมตช์
ถูกต้องครับ
แล้วก็ช่วยกันทีมดีไม่ได้แบบไม่มีแมตช์ไม่มีแมตช์เนี่ยมันแย่นะแต่ว่าทุกคนช่วยกันยกระดับขึ้นมานะครับ
ถูกต้องครับ
ก้าวลากบอลขึ้นมา ก้าวยังหามุมเล่นไม่ได้ครับขึงบอลอยู่ตรงนี้แล้วเลาะเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้ไม่ได้ปินเก็บบอลได้เชดปั้นลงไปครับแต้มแรกมาแล้วครับใจแอน
Bangkok Giants ครับ เปิดแต้มแรกด้วยโดยน้องปรินครับอาแล้วครับ มาดูเกมของฟลายเออร์กันบ้างครับ โอ้ก็เน้นกันทั้งคู่แล้วครับ Bangkok Giants นี่คือศึกศักดิ์ศรีครับปริน floater ลูกนี้ไม่ลงขึ้น โอ้โห fake สวยครับหายเลยครับปรินครับสองคะแนนของปรินครับ Bangkok Giants ส่งนำที่สี่ต่อศูนย์ครับ
เอาครับฟลายเออร์ต้องการสกอร์แรกครับพี่โอโซนโอโซนให้มาเมโทเมโทเปิดโหมดลุยใส่แล้วครับแล้วไม่ลงยังขยันได้ครับเมโทเก็บมาแล้วให้อะตอมตั้งป้อมตรงนี้มาครับ
เรียบร้อยครับ
มาครับสองคะแนนครับ
โอ้
เอาครับสี่สองครับพี่ไอพี่อะตอม บอลอยู่ที่โอโซน โอโซนลากบอลขึ้นมาฝากมาอะตอมอะตอมสะบัดมาเมโทลุยมาตรงนี้ออกไปครับแล้วบอลเป็นของไทส์ครับไทยขึ้นเกมเร็วมาหลอกแล้วดึงเข้ากลางแล้วหลอกมาหลอกแล้วหลอกอีกครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ไฮไลท์เลยครับคนไว้ใจไม่ได้ครับจอมหลอกครับ
โอ้ดิ professor ของผมครับโอ้ขยันทำไฮไลท์จริงๆครับหกต่อสองคะแนนครับลูกเมื่อสักครู่ fake หายเลยครับ
มันเป็นเส้นสามแต้มเส้นปกติแหละแต่ดูไกลครับน้องอาจจะไม่ชินด้วยครับ บอลอยู่ที่ไทส์ครับไทยเรียกสกรีนจากปรินไทยหยอดให้ปินปินเจอเมโทอัดและเช็ดปั้นฟาวลงครับ
And one ครับ
โอ้วันนี้ปินดูจริงครับ
โอ้โห โอ้อีกหนึ่งนาทีกับอีกสิบวินาทีครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงห้านาทีครับโอ้โหฟลายเออร์ เปิดเซตห้านาทีตอนนี้ยังมีแค่สองแต้มครับแล้วปินเก็บเอา extra point ลงไปอีกครับ เก้าต่อสองคะแนนครับ อ่าแล้วครับแทโอโซนครับเล่นกับอะตอม อะตอมจะลุยเข้ามาข้างในแน่นเหลือเกินแต่อะตอมมุดไปได้แล้วสองคะแนนลงไปครับอะตอมครับสี่ต่อเก้าคะแนนของฟลายเออร์ครับ
ไม่ลงครับแล้วแทนคุณขยัน rebound ครับให้มาที่โอโซนโอโซน หนึ่งสอง อย่างมั่นใจครับเรียบร้อยครับ หกต่อเก้าครับสูสีครับ พี่ดังควบเร็วมาแล้วพี่ดังหมุนมาเข้าเลนกลางคืนมาหยุยเซียนหยุยเซียนเคาะมาฝากมาที่สิงห์ระยะกลางไม่ได้ บี ซี rebound ได้แล้วปั๊มมาตรงนี้ บี ซี ใต้แป้นได้ฟาว ลูกที่สองยอดเยี่ยมครับไม่มีห่วงเลยครับ
เรียกดังสกรีน ส่งให้ บี ซี บี ซี ไว้เข้าไป ยิงไม่ลง สิงเก็บบอลได้ชิดแป้นลงไป
น้องสิงห์ยอดเยี่ยมมากนะครับเข้า rebound บอลแล้วก็ซ้ำลงไปครับเป็นเสมอเลยครับเก้าเท่าครับโอกาสขึ้นนำมีครับแล้วตรงนี้บอลเปิดมาหยุยเซียนไปเซฟมาได้หยุยเซียนสะบัดมาให้ดังแล้วโดนวิน steal ไปครับแล้ววินควบมาแล้ววางง่ายๆแต่ติดที่ปากห่วงแล้วได้ฟาวล์
ลูกโทษลูกแรกของโฮมี่นะครับ เก็บไปได้หนึ่งลูก
คุณใส่เคอรี่สีนี้คุณรู้สึกยังไงครับ
โอ้รู้สึกว่า ลอยตัวได้เลยครับ
มันนุ่มไหมมันนุ่มไหมความนุ่ม
นุ่มมากเลยครับผม ชอบมาก
อ่าครับกลับมาสู่เกมครับบอลอยู่ที่หยุยเซียนครับหยุยเซียนพาบอลเข้ามาฝากมาที่สิงห์สิงห์ข้ามเข้ากลางให้ บี ซี บี ซี ลุยแล้ว spin move ตรงนี้ได้ฟาวล์
ลูกที่สองลงไป
โอ้โหเสียดายเลยครับลูกแรกไม่เหยียบเส้นนี้ได้แล้วนะครับ และหยุยเซียนได้บอลมาหยุยเซียนดันบอลมาฝากมาที่ดังกังวานดังเจอเชแจกไปก่อนแล้ววิ่งมาเอาบอล give and go ตรงนี้ดังเลาะมาหนึ่ง สองเรียบลอยครับไฟเออร์กลับมานำครับ บอลเป็นของวินครับ วินลากบอลขึ้นมาวินเคาะเข้ากลางจะลุยวัดกับบีซีแล้ววินทำได้ครับยอดเยี่ยมครับ
พี่ดาวเปิดบอลมาให้อยู่เสียนะครับ
ล้อ baseline แล้วจ่ายมาตัดบอลตรงนี้หยุยเซียนตัดบอลไม่ได้แล้วดังลุยมาแล้วดังลุยมาแล้ว
แล้ว
โอ้โหดังกับเคอรี่สิบสองครับบวกดีจริงๆครับกลับมานำสิบสี่ต่อสิบสามครับ บอลอยู่ที่เก้าครับเก้ารากบอลขึ้นมาฝากมาให้โปรเฟสเซอร์ไทยครับสามแต้มไปก่อนเลยครับ กลับมานำสิบหกต่อสิบสี่ครับ เก้าแก้มาได้ดีแล้วโปรเฟสเซอร์ไทยได้บอลมาไทยยกยาวมาให้คริสเชตปั้นเรียบร้อยครับ เปิดมา ห้าศูนย์ ต้องเบรกเกมเลยครับโค้ชหมิวครับ ฝากมาให้ บี ซี บี ซี give and go กับเมโทแล้วโดนฉกไปครับแล้วตอนนี้ก้าว fast break เร็วมาแล้วแล้วก้าวขึ้นวางเรียบร้อยครับ โอ้โหชุดนี้โดน run เจ็ดศูนย์ เลยครับไฟเออร์ครับต้องการสกอร์ด่วนๆครับ บอลอยู่ที่เมโทครับเมโทเลาะมาขึ้นวัดกับปินแล้วลูกนี้ได้ครับ and one ครับ โอ้สำคัญครับเพนี้ครับ ไทยฝากมาตรงนี้ให้ปรินครับปินยิงระยะกลางไม่ลงครับ บี ซี rebound ได้กลับมาที่อะตอมอะตอมควบเร็วมาอะตอมยูโรให้เมโทแล้วต้องเล่นครับเมโทค้างวางได้ฟาวลงครับ สอง play ติดครับเมโท ก้าวเอาตัวรอดมาได้ดีครับเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นครับบอกแล้วคู่นี้มันครับแล้วโปรเฟสเซอร์ไทยสองสามครับโอ้โห ไฟเออร์จะไล่มาแล้วโดนไทยยิงหนีไปอีกแล้วครับ
ไทยเปิดบอลให้ สวยให้คริส คริสยิง โห สองแต้ม มิดเวนี่เขาชัวร์มากนะครับ
สิงห์ rebound ตรงนี้เก็บบอลได้ดีให้มาที่โอโซน โอโซนดันบอลขึ้นมา โอโซนลุยมาแล้วเลาะมาแล้วแล้วลอยวัดสวยงามครับลูกนี้โหดไหมครับลูกนี้
โห คือ ลอยวัดกับปรินเลยนะครับเมื่อกี้ ไปบอลของทางใจแอนจะวินส่งให้ปริน ปรินเจอบีซีได้ฟาวลูกที่สองของปริน ชูด ลงไป
บอลอยู่ที่โอโซนครับโอโซนดันบอลเร็วขึ้นมาฝากมาที่ปัง ปังหยอดให้บีซี บีซีลุยแล้วบีซีขอวัดกับพี่ปินหน่อยแล้วเรียบร้อยครับ บีซีนี้เล่นดีขึ้นเยอะไหมฤดูกาลนี้
ก็ดีจากเกมแรกที่น้องไม่ค่อยมีบทบาท แต่ตอนนี้เริ่มมีบทบาทแล้ว วิน ขึ้นไปโคตรโอ้ง่ายๆเลยครับ
วินลากบอลขึ้นมา วินลุยมาตรงนี้ ยังไม่มีมุมครับฝากให้โฮมี่โฮมี่ข้ามสวยเลยครับแล้วเรียกฟาวจากสิงห์ได้ครับ โอ้โหโฮมี่ครับกับเคอรี่สิบสองสีวอตเดอร์เบย์ครับ เรียบร้อยครับยิงไม่มีห่วงเลยครับดังซวบเลยครับยิงทีเดียว บอลอยู่ที่ปิน ปินฝากมาที่วินครับแล้ววินขึ้นเกมเร็วมาเลยวินดึงช้าครับ ให้มาที่ปินปินเจอบีซีหน่อยครับแล้วปินหยอดลงไปครับ โอ้ต้องเบรกเกมเลยครับโค้ชมิวครับ
ดีมากเลยครับอ๋อมีปรินที่ big big size ครับ อยู่วงใน เข้า พูดพูดว่าใจไฟเออร์มันเจาะยากเลยครับ
เจาะยากอะวงในอะ แล้วดูครับระยะกลางพี่ปินก็แม่นด้วยครับ
ได้ทั้งยิงได้ทั้งข้ามเลยนะครับคนนี้
ไปสิบเอ็ดคะแนนแล้วครับไฟเออร์ต้องการสกอร์นะครับแต่ไม่เดินมานานแล้วครับชุดนี้
ยูเซียนเรียกสิงห์มาสกิน ส่งให้บีซีโดนวินตัด
โอ้โหแล้วดอกนี้นี่ไปเลยครับ
โห ดูรองเท้าเขานะครับ The Aaron Fox
โอ้ สีเขียวสวยไหม
โอ้สวยมาก
คุณมียังคุณมีหรือยัง
ยังไม่มีเลย
อยากได้ไหม
จาก
ต้องบอกคุณแม่ให้ซื้อเท่านั้นตรงนี้โอโซนกลับมาที่หยุยเซียนหยุยเซียนให้น้องสิงห์สิงห์ต้องการสกอร์ครับสิงห์ลุยเองแล้วฮุกขวาเยี่ยมครับ
ใช่ โอ้
สิงห์กับเคอรี่สิบสองของเขาครับยิงในวินาทีสุดท้ายครับ โอ้โห โอ้โหเปิดมาครับสามแต้มครับมีเพิ่มครับ บวกสกอร์ไปอีกครับ
พี่ดังลากบอลขึ้นมาแล้วครับ
โอ้นำยาวๆแล้วครับตอนนี้ใจแอนครับ บอลอยู่ที่ดังครับ พี่ดังฝากมาเมโทรต้องการสกอร์ด่วนๆครับไฟเออร์ครับแล้ว and one ครับ
and one
เมโทรส่งมาให้พี่ดังพี่ดังเก็บบอลได้ดังข้ามมาแล้วแล้วหนึ่งสองวัดวางไม่ลงเมโทรเก็บบอลได้ปั๊มขึ้นมาเช็ดแป้นไม่ได้ดัง rebound ครับดังสะบัดมาแทนคุณให้มาเมโทเมโท fake สวยหนึ่งสองก็ได้ฟาวลง เอาสิครับ ติดติดกันตรงนี้ได้ฟื้นครับไฟเออร์ครับจากโดนนำตั้งเยอะครับ บอลอยู่ที่ไฟเออร์ครับแล้วบอลกลับมาที่พี่ดังโอกาสเหลือหลักเดียวมาแล้วดังควบมาแล้วก้าวโดนปั๊มแล้วเช็ดวางเรียบร้อยครับ ดังกังวานครับกับเคอรี่สิบสองสีฟ้าครับ โอ้สวยนะสีนี้สีนี้คุณชอบไหม
ชอบครับ ส่งมาที่เก้าเก้าเฟกยิงระยะกลาง
โอ้โห
โหย
ลูกนี้เป็นไงลูกนี้เป็นไงในความเห็น
เฟกหนึ่งทีแล้วเข้าไปยิงระยะกลางได้สวยมากเลยครับ
บอลอยู่ที่ดังครับดังได้จากสกรีนจากสิงห์เล่นกับเมโทเมโทเจอรีโอมุมแคบตรงนี้แทนคุณไม่ลงสิงห์ rebound ได้โดนบล็อกสิงห์หมุนเข้ามาวัดอีกทีไม่ลงแย่ง rebound ได้เมโทอัดเข้าไปครับโอ้โห คือเกมนี้มันไม่บล็อกคนหรือยังไงครับถึงโดน rebound เกมลุกรัวๆ โอ้โหแล้วเมโทเก็บลงไปครับ บอลลูกที่สองของเมโทครับ เก็บลงไปครับ
ไทยลากบอลขึ้นมา รอส่งให้มีเพิ่มมีเพิ่มเฟกหนึ่งทีส่งให้เก้า เก้าหาวิธีเล่นส่งให้ลีโอ แล้วลีโอก็ส่งกลับให้เก้า เก้า โอ้โห
โอ้โห ระยะกลางไกลๆของก้าวนี้เหมือนชุบชีวิตใจแอนเลยนะครับสองเพแล้วนะที่ทำแบบนี้
ใช่ครับ
บอลอยู่ที่ดังครับให้มาเมโทเมโทขวิดลุยเลยครับลอยทับเลยครับ โอ้โหสีสีนี้คุณชอบไหมสีนี้
ชอบครับผมก็ใส่อยู่นะครับตอนนี้
มันดียังไงสีนี้มันดีไง
นุ่มเลยครับ เป็นลีโอเปิดบอลเข้ามาส่งให้เก้า เก้าเฟกหนึ่งทีส่งให้ลีโอ ส่งให้เก้าลงสามแบงแบง
สุดไหมลูกนี้สุดยอดไหม
สุดเลยครับ
ไทยยิงไกลเลยครับโอ้โหไม่ได้หยุยเซียน rebound บอลได้เปิดเร็วมาตรงนี้บอลอยู่ที่น้องปังปังลุยแล้วได้ฟาวล์
ก็ มาดูได้ทางเพจ Facebook และ YouTube นะครับ
สายจะดูเสียเปรียบนะผมว่าชุดนี้ใจแอนเขาเต็มชุดนะ บอลอยู่ที่ดีนครับดีนล้อ baseline มายิงเช็ดแป้นไม่ได้แล้วพี่ปินเก็บบอลให้แล้วก้าววางไม่ลงปินอัดอีกทีขึ้นวาง and one
วัน
และลูกเดียวด้วยครับไม่ได้ครับหยุยเซียน rebound ได้หยุยเซียนดันบอลเร็วขึ้นมาเลยคอร์สเข้ากลางหยุยเซียนมองห่วง fake หลอกให้มาแทนคุณ ได้ฟาวครับ
ลูกที่สองลงไป
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมครับลูกนี้ บอลถูกส่งมาที่ไทส์ครับ ไทลากบอลขึ้นมาฝากมาให้ปินปินเจอตอมโอปิน step นี้ step สวยไหมพี่นะในฐานะเล่นวงในด้วยกันจังหวะนี้เป็นไงเล่าเล่าจังหวะนี้ฟังหน่อย อะตอมจะโดนฉกไหมให้มาแล้วโดนฉกจริงๆด้วยแล้วเชมาแล้วเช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 ครับเรียบร้อยครับ โอ้ไปยาวเลยครับงานช้างเลยครับ
ยูเซียส่งให้อะตอมอะตอม fake floater ไม่ลง
โอ้น่าลงมากครับจังหวะนี้แล้วยังไม่ได้ครับแล้วไทยจะหนีห่างไหมไทยดึงมาสองตรงนี้โอ้วันนี้แทนคุณดีมากๆครับแทนคุณลุยครับลูกแทนคุณเยี่ยมเยี่ยมมากครับแทนคุณ โหลูกนี้สำคัญไหมครับ
ลูกนี้สำคัญมากครับ ไม่ลง
แล้วบอลกลับมาที่หยุยเซียนหยุยเซียนแย่งกันอยู่ตรงนี้อาตอมเก็บบอลได้แล้วฟาวล์
เป็นฟาวล์ เป็นเป็นทีมฟาวล์ ลูกโทษสองลูกของอะตอมลูกแรกเก็บลงไป
เก็บลงไปยอดเยี่ยมครับอะตอม ลูก
ลูกที่สอง
สำคัญนะต้องลดมาก่อนนะ
สำคัญครับ ลงไปเยี่ยม
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ บอลอยู่ที่ Professor ไทส์ครับ ไทยลากบอลขึ้นมา ไทยลากบอลขึ้นมาตรงนี้สะบัดไม้คริสคริสจ่ายมาที่ไทยไทยให้ปรินปินอัดวงในแล้วโดนลุมอยู่สามแล้วดีดออกมาน้องดีนเรียบร้อยครับ โอ้โหนานๆมีโอกาสทีครับแต่ดีนก็ทำได้ครับ
แล้วมาที่คริสระยะกลางขึ้นไม่ลง แต่ปรินยังเก็บ offensive rebound ได้ขึ้นอีกทีเรียบร้อยครับ โอ้โห ปรินฮะวันนี้
โอ้โห
ยิ่งเล่นยิ่งดีครับ
เกือบได้ครับ บอลกลับมาแล้วปังได้โอกาสทองขึ้นวางได้ฟาวครับโอ้โห
เอา เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
อ่าครับเกมของ Flyers ครับอยู่ที่เมโทรอ่าตอนนี้ชุดหลักของ Flyer มาแล้วครับ มีพี่ดังมีเมโทรมี บี ซี แล้ว บี ซี ขึ้น and one ลงไปครับ
เยี่ยมครับ ดีครับต้องการแต้มเร็วครับ
เอาครับเปิด quarter ที่สี่ได้สวยมากเลยครับ บี ซี ครับ
บอลจะถูกเปิดเข้ามาบอลอยู่ที่วิน วินลากบอลขึ้นมาครับเก้านาทีนี้วินต้องเผาเวลานะครับรอปรินกลับมาเซตมาตรงนี้โฮมี่ step back เรียบร้อยครับ
โอ้โอ้โห
โอ้โห
ฝั่งขวามันสั้นใช่ไหมครับสนามมาเปลี่ยนมายิงฝั่งซ้ายดูแล้วก็ยังลงไปอีกครับโฮมี่
สิบหกคะแนนเลยครับสามแต้มดอกนี้ครับ
ใจแอนที่เข้าถึง final ซี่ไม่แน่แต่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างยาก
ก็ยากยากยาก
ค่อนข้างยากครับ
คุณกิติศักดิ์บอกส่งกำลังใจให้เด็กๆทุกทีมเห็นด้วยครับทุกคนทุ่มเทมากครับ จุนเก็บดีแล้วจะ reverse ไม่ได้บอลอยู่ที่ดังดังควบเร็วมามีสองคนอยู่ๆเข้าเลนขวาอัดหนึ่งทีแล้ววาง
ได้เป็นฟาวครับพี่ดังโอ้โห
สิบหกคะแนนตรงนี้ไฟเออร์ต้องรีบลดมาครับแล้วโอ้โหแล้วเป็นแทนคุณแทนพี่ดังครับ เยี่ยมครับแทนคุณครับ
เรียบร้อยครับ
วันนี้แทนคุณเล่นดีครับ step up ขึ้นมาดีเลยครับแทนคุณ ลูกที่สองของแทนคุณครับ เก็บลงไปครับยอดเยี่ยมครับแทนคุณวินวันนี้มากับดีอารอนฟ็อกสีเขียวครับอานะบอกอยากได้มากครับ
โอ้โห โอ้โหสวยจริงๆครับโดดเด่นมากครับ
วินให้มาลีโอเข้ากลาง step ลูกนี้หลอกไปสองทีไม่มีมุมดีดมามีเพิ่มครับโอ้โห
โอ้ โห
ไล่ไม่จนครับใจแอนครับมาได้เรื่อยๆครับ
โอ้โห แล้วโอ้โหมันเสียหายเพราะว่าใจแอนจะได้ส่งจากใต้แป้นเลยแล้วเนี่ยครับเจอลีโอระยะกลางของลีโอลูกนี้ลูกเก่งอยู่แล้วครับลีโอ
โอ้โห สองเด้งครับนี่ครับฟอกวันเหมือนกันครับฟอกวัน
และเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับโอ้โห
ตรงนี้เมโทดึงออกมาฝากมา บี ซี บี ซี ให้มาแล้วไม่รู้กันครับสิงห์มาเก็บได้สิงห์ฝากคืนเมโทเมโทตะลุยแล้วเข้าเหลี่ยมซ้ายวางสวยงามครับ
โอ้โห โอ้สวยครับเมโทรครับคล้องด้วยขวาลูกนี้ครับ แล้วบอลของไจแอนท์ครับหนึ่งนาทีเศษๆครับก่อนจะเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมครับอ่าแล้วบอลอยู่ที่วินให้ไปที่ลีโอลีโอโดน double team แต่ฝ่ามาได้ลีโอปล่อยบอลขวาเรียบร้อยครับโอ้โหลีโอ
คือตอนนี้ใจแอนเขาทำแต้มกันได้ทุกคนเลยนะครับ
ใช่ครับ
บี ซี ลุยเข้ามาครับแล้ว spin ลูกนี้ขึ้นเช็ดปั้นเรียบร้อยครับ บี ซี สวยงามครับ
ต้องเล่นแบบนี้ครับ บี ซี ครับ
โอ้โหแล้วเปิดมาเชจะเอาสามแต้มฝังเลยครับ บอลอยู่ที่ดังครับโอ้โหดังดูวิ่งแล้วยังเจ็บนิดๆนะ
กลับมาแล้วครับ
แต่ดังก็ยังลุยครับฝากมาที่เมโทเมโทสวิงมาตรงนี้ บี ซียอดเยี่ยมครับ
สวยครับ
ลดแต้มมาก่อนครับเหลือสิบสี่คะแนน
ยังได้อยู่ครับห้าทีสุดท้ายครับอาแล้วมาไฟกันในชุดตัวจริงของทั้งสองทีมครับ
บอลจะสุกส่งเข้ามาครับ ลูกนี้เชให้พี่ปรินปรินคืนท้ายเฟกดีครับแล้วลุยมาหยอดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
เอาไม่อยู่ครับเกมลุกของใจแอนนี้มากันแบบไม่ซ้ำหน้าครับอะตอมฝากมาที่ดังครับต้องรีบได้แต้มนะครับแต้มไม่เดินมาสักพักแล้วครับไฟเออร์แล้วสิบหกคะแนนกับสามนาทีนี้ห่างพอสมควรครับแล้วดังกังวานครับตามสั่งครับสามคะแนนครับ
แบงแบ ง เอาแล้วห่างที่สิบสามคะแนนครับตอนนี้ครับ
ดังเคาะมาแล้วสามแต้มเร็วเลยครับลูกนี้ไม่ลงครับแล้ว rebound ตรงนี้เสร็จไทยครับไทยลากบอลขึ้นมา behind the back แล้วตรงนี้ไทยแกะมาได้ดีให้มาที่ปรินปรินเลาะเข้ามาเจอ บี ซี เบรกอยู่แล้วเช็ดปั้นลงไปครับ
โอ้โหโห ปรินเก่ามากครับผมว่าเขาเป็น
โห ไล่ยากครับ
โอ้เป็นคนที่ make contact ได้ดีจริงๆครับปรินครับ
บอลอยู่ที่ดัง
โอ้
ดังเลาะเข้ามาให้มาที่โอโซนโอโซนผ่าน baseline มาแล้วลูกนี้ได้ฟาวล์ ลูกโทษของโอโซนครับ เยี่ยมมากครับ ลดมาเหลือสิบเอ็ดคะแนนครับ เนี่ยคือไล่ไม่จนแล้วตอนนี้มันเหนียวทุกคนเลยครับใจแอนครับ
โอ้โห
ทุกคนถือบอลได้หมดครับเก้าวิน
ดูครับโอ้โห วิน
ดู
โอ้
เนี่ยครับโอ้โห
โอ้โห คริสครับ
คือกลายเป็นทีมลุ้นแชมป์เพราะทุกคนเอาตัวรอดได้ดีเนี่ยแหละครับคริส เอาครับตรงนี้บอลอยู่ที่ปรินครับปรินฝากกลับมาที่วิน วินดึงมาตรงนี้แล้วหยอดในให้ปรินแล้วเป็น ฟาวครับ
ผู้ชมทางบ้านครับที่คอมเมนต์เรื่องเสียงหายหรือยังครับลอง refresh กันทีนึงครับรบกวนนิดนึงครับ หายไม่หายมาบอกกันด้วยครับแล้วอยู่เซียนเก็บสองคะแนนเต็มของเจ้าตัวลงไปครับ สุดท้ายบอลกระดอนเข้ามามือของพี่ดังพี่ดังทรงนี้ติดเครื่องมาแล้วครับพี่ดังติดเครื่องวางขวาเรียบร้อยครับ ห้าสิบเจ็ดต่อเจ็ดสิบคะแนนครับและฟลายเออร์ยังไม่ย่อท้อครับไล่ต่อเนื่องแต่มันเหลือห้าวินาทีบอลของเช ไม่ลง
แล้ววินเก็บบอลมาดึงออกเลยครับเล่นกับเวลาเลยครับจบเกมครับ ใจแอนครับชนะด้วยสกอร์เจ็ดสิบต่อห้าสิบเจ็ดครับเป็นเกมที่พวกเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ
รักษาอันดับหนึ่งของฝั่งเวสไปครับและอันดับนี้คงไม่เปลี่ยนแปลงแล้วครับสรุปแล้วครับ
ไม่เปลี่ยนแล้วนะเพราะเพราะโปรแกรมเราเหลือสองเกมตอนนี้เขาชนะสิบสองคนอื่นยังอยู่เจ็ดอยู่แปดอยู่เลย
ถูกต้องครับ แบงคอกไจแอนท์การันตีอันดับหนึ่งของฝั่ง
ไล่ไม่ทัน
Western Conference เป็นที่เรียบร้อยครับเข้าไปสู่รอบเพลย์ออฟครับ
ความเป็นที่หนึ่งมันจะดียังไงครับ
อันดับหนึ่งของแต่ละสายเนี่ยเข้าไปรอในรอบเพลย์ออฟเลยครับส่วนอันดับสองอันดับสามเนี่ยเรามีเกมเพลย์อินอันดับสองมาเจอกับอันดับสามของแต่ละกลุ่มกันเลยครับ
สองสามต้องมาสู้กัน
ถูกต้องครับ
หนึ่งจะได้มีเวลาพักฟื้นร่างกายและ
หนึ่งเกมครับจะได้เปรียบมากๆ
และสองสองกับสามนุ่มๆมาปุ๊บมาเจอหนึ่งอัดอีก
ถูกต้องครับ
หนึ่งจะได้เปรียบตรงนี้ครับ
ถูกต้องครับ